เรามีเครือข่ายสถานีตรวจอากาศและเจ้าหน้าที่ประจำภูมิภาคที่พร้อมจะรายงานสถานการณ์และก็สนับสนุนการทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข้อมูลและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะก็สำหรับการเปิดศูนย์ปฏิบัติการเพื่อติดตามการเคลื่อนตัวของพายุคาจิกิในครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการสื่อสารข้อมูลสภาพอากาศและสถานการณ์ปัจจุบันของพายุอย่างต่อเนื่องไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องค่ะ สำหรับพายุคาจิกินี้นะคะจากการวิเคราะห์ตำแหน่งแล้วก็ทิศทางเองเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคาดการณ์นะคะว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยนะคะที่บริเวณจังหวัดน่านนะคะโดยที่สถานะเนี่ยอาจจะอยู่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะซึ่งผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเราโดยเฉพาะในภาคอีสานตอนบนเนี่ยก็จะ มีความเป็นห่วงในเรื่องของสภาวะลมแรงที่จะเกิดขึ้นตามแนวเส้นทางของพายุ ตามพื้นที่จังหวัดที่ใกล้กับแนวทางการเคลื่อนตัวของพายุนะคะ
ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทุกท่านคงได้รับข่าวสาร เกี่ยวกับประเทศไทยจะได้รับผลกระทบ จากอิทธิพลของพายุคาจิกิ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ดังนั้นเพื่อเป็นการรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว กรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงได้เปิดศูนย์ติดตามสถานการณ์พายุขึ้นในวันนี้เพื่อเฝ้าระวัง วิเคราะห์และแจ้งเตือนสถานการณ์อย่างทันท่วงที ให้ทุกภาคส่วนสามารถเตรียมการรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอเรียนเน้นย้ำว่าศูนย์จะปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง ผมเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย เราจะสามารถผ่านพายุครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย และขอประกาศ เปิดศูนย์ติดตามสถานการณ์พายุคาจิกิอย่างเป็นทางการณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ